อดทนอีกนิดนะลูก อีกไม่นาน ลูกกับแม่ ก็จะได้กลับมาเหมือนเดิม นั่งกินข้าวด้วยกัน ใช้เวลาด้วยกัน ไม่ว่าพ่อจะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ หรือจะต้องทุ่มเทด้วยอะไร พ่อจะทำให้เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ตัวอย่างที่3กับตัวอย่างที่4เสียชีวิตแล้วครับ
หาตั้งนานว่าสองคนนี้อยู่ที่ไหน
งั้นก็ไปหาตัวอย่างอื่นมาทดลองเถอะ
ถ้าเกิดมีญาติ
แท้มันก็นอนโคม่าอยู่
จะไม่เป็นเรื่องหรือครับผอ.
มันจะเป็นเรื่องได้ยังไง ในเมื่อญาติของคนไข้เขาอนุญาตแล้วเนี่ย ไม่ย้อนแล้วเสียเวลา คนไข้โคม่าพวกนี้ มันไม่ตายก็เหมือนตาย ที่อยู่รอดได้เพราะเครื่องช่วย ที่เราใช้เซลล์เอกมาทดลองเพื่อหวังให้เขามีชีวิตรอด ไม่งั้นก็ตายเปล่า ไปหาตัวอย่างใหม่มาทดลองอีกเลยไป
เป็นไงบ้างลูกฮะวันนี้เรียนเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
สนุกมากเลยพ่อ
ได้คะแนนนี้ด้วยใช่ไหม อย่างนี้เราต้องฉลองกันแล้วนะพ่อนะ
ใช่ แม่ พ่อ แม่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรแม่
คุณคะ คุณคะ
แม่
ไปตามคนมาช่วยลูกไป ขาแม่ขยับไม่ได้
ครับแม่
ให้ลูก
พ่อ แม่ พ่อ แม่ พ่อ
พ่อครับ แม่ครับ ผมจะไม่ยอมให้ครอบครัวบริการฆ่าใครได้อีก พ่อกับแม่จะต้องไม่ตายเปล่า